ฮะไอ้เหี้ยเหนียว
พี่อันนี้ LK มีสองสีเหรอ
ไอ้เหนียวไปชุดนี้เพื่อน
ใช่ครับมีสองสีครับมีสองสีตอนเนี้ย
แต่ว่าผม ใช่ครับตอนนี้ก็คือฟ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ ขาวครึ่งหนึ่งครับ
ทำไมเหนียวมันใส่ชุดนี้
What fuck ไอ้เหี้ย
ไอ้เหนียวดีๆมึงใส่ชุดนี้เลยเหรอ
ใส่เลยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย
โอเคงั้นก็ลั่นเดงั้นก็ลั่นเด งั้นก็ลั่นเดเพื่อนกูลั่นกูก็ลั่นเด อะไรอันนี้คือเด็ก MK ครับ ไปกูดบายน้องชาย ไอ้เหนียวสรุปไงน่ะ
ยังไม่ครับ
ฮัลโหลน้อง
ฉีดครับ
ฮัลโหลน้อง
ครับผม
ไปเปลี่ยนสีด้วย
ครับผม
มึงไล่แบบนี้เลยเหรอเพื่อน
โอ้ยโปรเทคไม่ใส่เนี่ยโปรเทคไม่ใส่เนี่ยน้องไปเปลี่ยนสีก่อนไป
ไอ้เหนียวมึงไล่แบบนี้เลยเหรอ <laughs> ไล่เป็นเสี่ยวเลยอ่ะ โอ้เพื่อนกูไล่เป็นเสี่ยวเลย เอาไงเอาไง
ไม่เห็นมันใส่อะให้มันไปใส่นู่นอะใส่เกาะนู่นอะ กูจะใส่สีขาวเออใส่ไปเลยสีขาวอะ
เอามึงจะใส่เลยเหรอ โอเคเพื่อนอย่างนี้หวาน
ลั่นเลย
เอาแล้วไอ้เหี้ยเหนียวมันเอาแล้ว
โอบี้เจอยังวะโอบี้
แม่งเดือดว่ะ ผมว่า
สีแรกเอาสีขาวใช่ไหมให้เลือกตอนนี้
สีดำ
ดำดำดำ
เอาดำเหรอ
เราเป็นสองสีเลยได้ป่ะใส่สองสีอะ
ได้สีเดียวเพื่อน
ทั้งขาวทั้งดำเลยอะ เอาสองสีเลยอะ เราก็ใส่สีขาวไปก่อนไม่ได้เหรอวะแล้วค่อยไปเปลี่ยนสีดำวันที่22 24ได้ป่ะ
ถาม
อ่ะถ้ามุดเราใส่สีขาววันเนี้ยแล้วเราไปค่อยไปชิงสีดำได้ป่ะ
พี่หลอดพี่จะใส่อะไรพี่ใส่ฮู้ดหรือใส่อะไร
ใส่แม่งทุกอย่างอะเอาง่ายๆ <laughs> พอแบบว่าพอเขาเรียกว่า พอถึงวันก็ค่อยใส่นี่สีดำ ได้ป่าวะคนดู อ่ะถ้าสมมติว่า
เดือนละสีไปเลย
ถ้าสมมติวันนี้ผมใส่สีขาวเงี้ยใช่ป่ะ แล้ววันที่24ผมไปเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ได้เหรอ ก็ได้ป่ะ ใช่เหรอ
โดเนทมา10 บาท ใครเข้าแทนสเวนครับ
ใส่เข้าแทนเซเว่นครับคอปเตอร์ครับคอปเตอร์
บอกเพื่อนด้วยนะกลับมาใช้สีขาวก่อนนะแล้วหมด
โอเค
cooldown 23ห้ามใส่สีฟ้านะเดี๋ยวโดนปรับตอนเนี้ยต้องใส่สีขาวแล้ว
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็พอหมด cooldown 23แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำได้ใช่ปะ
ค่อยเปลี่ยน เออใช่
อ่ากู get ละ
ใช้สีขาวเลยเพื่อนใส่เลยใส่เลย
ไม่มันแล้วแต่เราจะเปลี่ยนไปคอนโด
อย่าใส่สีฟ้า
ก็คือถ้าสมมติอะ ถ้าสมมติใช่ไหมมันครบ18ใช่ปะ18เรายื่นชิงสี
เอ้ยเป็นร้านใหญ่เลยอะร้านสิบร้านสิบสามแยก
ใช่ปะ อืมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เข้าใจละ ก็คือถ้าสมมติเรายื่นชิงสีขาวใช่ป่ะแล้ว MKK ปัดใช่ไหม ก็คือเราได้ใส่สีขาวเลยแล้วไอ้แย่ MKK น่ะคือมันจะมี cooldown 1 เดือนแต่เราไม่มี เข้าใจปะ คือ MKK มันไอเนี่ยมันปัดไปแล้วไงมันจะมี cooldown 1 เดือน ที่เรามี cooldown กับสีดำเพราะว่า ไอ้โฮปยื่นมาแล้วเราปัดเนี่ย เข้าใจไหม แต่คนที่เปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนได้เลย ผม get ละ
แก๊งเหรอแก๊งนาแกเหรอ
เฮ้ย ผมอยู่ทีมเดธแมทด้วยเหรอ
ใช่ไอ้เหี้ยเหนียวมึงใช่ไหมเนี่ยไอ้เหนียว มันมี cooldown เปล่าวะ
อะอะไรนะ
มันไม่มี cooldown เหรอ
ก็ cooldown เราหมดแล้วไงสีขาวไง
ไม่เพื่อนถ้าสมมติเราเปลี่ยนสีขาวอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือยังไงวะ
เปลี่ยนได้ดิก็ cooldown สีดำเราหมดไงอยู่ที่เราจะเปลี่ยน
อ๋อคนที่สี่ใช่ไหม
ใช่ก็คืออะถ้าเราจะเปลี่ยนสีขาวไปสีดำสีขาวเราก็ต้องรอเปลี่ยนอีกทีเดือนหน้าไง
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะ cooldown เราครบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนทั้งสองแล้วไง
อ่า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 เข้าใจละอ๋ออันนี้คือมึงถามสภาแล้วใช่ไหม
เออเออประมาณเนี้ย ใช่ถามแล้วคุยแล้ว
โอเครู้เรื่องเพื่อนอย่างนี้รู้เรื่อง อย่างนี้รู้เรื่องเลย อย่างนี้รู้เรื่องเลย ก็เดี๋ยวเรา <laughs> ไอ้ยใครล้ออะครับใครติดแซวอะ เพื่อนเพื่อนผมลิ้นพันครับใครติดแซวอ่ะ เฮ้ยมึงตามคนเข้ามาดิวันนี้กูขอ25บวกนะ
ไม่มีสูทสีขาวอะพี่ หาไม่เจออะ
ตามคนเข้ามาดิตามคนเข้ามาดิ
ใส่ฮู้ดอะไรไปเหรอเนี่ย
ขอ25บวก
สีขาวมีนะวันก่อนกูยังใส่เลย หาดีๆเอามา
โอ้ยได้กลับมาใส่สีขาวแล้ววะ
เฮ้ยร้านสิบเว้ยร้านสิบ
เอ้ยมันเติมน้ำ10เลย
จากที่โดนแย่งชิงไป กลับมาใส่สีขาวอีกครั้งว่ะคนดู แม่งกลายเป็นไม่ชินตาไปเลยว่ะ
ไอ้เบค ลงมาร้าน10อ่ะเอเลอร์
ฮูดเลขอะไรอะพี่
เลขเดิมอะ
มึงลองหา
เลขเดิมอะแต่ว่าเปลี่ยนสีเฉย
อีก5 วิอ่ะแต่ไม่รู้เปลี่ยนเสื้อทันปะมันเพิ่งออกจากเดฟแมท
เฮ้ยที่บอกมันเป็นเมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใส่กรอบอีกเหรอวะ
เสื้อฮูดเลขอะไร มันเปลี่ยนทันปะวะไม่น่าทันว่ะพี่เหนียว
ฮูด save ไว้
เจ็ดดิว
เลขอะไรนะ
_
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ save เลย
007 โดเนตมา10 บาท เบนน้องชายพี่ story จบยังอ่ะน้อง
จบแล้วครับจบแล้วครับ story จบแล้วครับ เอ้ยมึงพิมพ์ในกลุ่มดิแล้วบอกว่ากูตามไม่เข้าเมืองเลย สองแล้วนะสองแล้วนะ กูให้ครั้งที่สองแล้วนะ
วีล่า
5 วิ
ฮะ
ไม่น่าทันปะ
ไม่ทันวะพี่
ไม่น่ารัก
โทษเลยผมไปเล่นไอ้นี่มาข้างบน
โอเคโอเค
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ย สีขาวตัวจริงอยู่นี่เว้ย
เปลี่ยนสนับแอด
อุ้ย ตัวเหนียวเพื่อน
เตอร์
สวยสวยเหนียวเก้าไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออสวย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  มีดมีดมีด แล้วมันก็จะลำ ออกมันแคนอุ้ยแม่งใช้ที่ชุบใหม่ด้วยไหมรวยเว้ย งั้นเดี๋ยวตานะ
มันไม่หันลงมาตีได้นะ
ตาเนาะ
ถึงสีขาวเว้ย
โอ้ย
เกาะได้ใส่เกาะได้พี่แยกไม่ออกไปใส่เกาะเนี่ย
<laughs>
246ครับ
ฟังมาเนี่ยไปใส่เกาะเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย
อุ้ย
มันไม่ได้พี่
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไอเอดีอะพี่คิดไม่ได้
ไม่บอกให้ไปใส่เกาะ
เต็มเต็ม
ได้ครับพี่ได้
เออจบร้านนี้นะอย่าให้เห็นนะ
อะไร
สวยเพื่อน
ใส่เกาะเนี่ยนะ
สวยเพื่อน มันเคยทำอะไรกับเราไว้ สวยเพื่อน ต้องงี้ แม่งออกไม้คีระ แม่งสไลด์เอามาแม่งออกไม้คีระเฉย
รอให้พี่ต่อรอต่อยไปเรื่อยๆเลย
นี่อะ แล้วก็มาแชร์ ปาบ
ลงมาหน่อย
เลิกกันได้เด็ก
อะไรครับ โอ้ ว้าว
ไม่มีที่งัดพี่เหนือมีปะ
มีอ่ะเดี๋ยวไปหยิบที่บ้านให้
แล้วคนที่เพิ่งเข้าประเทศมาอย่างนี้มันก็ไม่นับใช่ไหม
งัดแล้วเนี่ยงัดแล้วมีที่งัดอยู่แต่ของส่วนตัวนะ
คืออะไรวะ
ที่งัดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาของแก๊ง
สภาเขาประกาศว่า
เออ
หากใครพบเห็น LK ใส่สีฟ้า 10M
ไม่นับหรอกเพิ่งเข้าประเทศมา
ไ